ครับทุกคนในคลิปนี้นะครับผมผมจะสุ่มทีมไต่ rank นะครับแล้วก็เล่นปุ่ม พี่เดอะคูดด้วยนะทุกคนครับก็เป็นปุ่มสองนิ้วสามนิ้วนะทุกคนครับของพี่เดอะคูดนะครับก็คือมาจากคลิปล่าสุดคลิปนี้เลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะมาเล่นกันนะทุกคนครับแล้วก็ใช้สกาเขียวเนี่ยสุ่มทีมไต่ rank กันนะครับผม มาเดี๋ยวเรามาดู stat ของพี่ สกาเขียวนะทุกคนครับสกาเขียวนะครับแม่นยำสองนะครับ damage หนึ่งนะครับลดระยะทุกคนครับก็ถือว่าเป็นสกาเนี่ยตำนานอยู่นะแล้วก็เป็นสกาเก่าด้วยนะครับทุกคนครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปเล่นกันนะทุกคนครับเป็นยังไงทุกคนครับก็คลิปนี้อาจจะมีเสียงพี่หรือเสียงคนในบ้านแทรกก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับผมโอเคประมาณนี้แล้วกันทุกคนครับ โอเคแต่อยากจะบอกว่าถ้ามีเสียงแทรกขออภัยอีกรอบด้วยนะทุกคนครับเนื่องจากผมไม่มีห้องเป็นส่วนตัวนะครับผมโอเคประมาณนี้แล้วกันทุกคนถ้าชอบฝากกดไลค์ติดตามเป็นแรงใจในการที่ผม NAM GAMER ด้วยทุกคนแล้วเราเข้าไปเจอกันในเกมเลยครับผมไป let's go ว่าผมจะแบกเพื่อนได้ไหมทุกคนโอเคเข้าไปเจอกันในเกมเลยครับผม โอเคทุกคนครับตอนนี้เราเข้าไปในเกมไปเรียบร้อยทุกคนนะครับตอนนี้เพื่อนก็พาโดดนะ โอ้โหคือเพื่อนชื่อเพื่อนผมแต่ละคนนะ คุณแผนบ้างนะทุกคน <laughs> โอ้โห เอาทุกคนคุณแผนมาแบกเราแน่นอนทุกคนครับ มาครับผม อันนี้ต้องรอเพื่อนโดดนะทุกคนไม่รู้เพื่อนจะโดดไหนนะครับผม นี่ต้องรอเพื่อนโดดนะครับทุกคน โอเคนะครับเหมือนเพื่อนจะโดด แถวแถวแท่นหรือแท่นบูชาทุกคนแล้วมีหนึ่งตีนะครับผม แล้วมีหนึ่งตีนะทุกคนแท่นบูชา มีหนึ่งตีนะครับ น่าจะอยู่ตีหนึ่งตีอยู่ล่างนะทุกคน โอเคมันผมจะได้ด้านบนมานะครับผม อุ้ยไม่โดนเลย มีหนึ่งตัวนะทุกคน อาจจะเออเออนะทุกคนอาจจะยังไม่ค่อยเก่ง ชินปุ่มนะทุกคน ล่วง มีตัวนะมีตัวนะเพื่อน ไหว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  ล่วง ไหว โอเคได้ตะกามาทุกคน โอเคได้คลิปมานะผม สวย โอเค เหมือนจะหมดเป็นหนึ่งตีแล้วทุกคนครับผม เดี๋ยวชุบเพื่อนกันนะครับผม หมดไปหนึ่งตีแล้วทุกคน มาทุกคนตอนนี้เหลือจะยี่สิบเก้าคนนะทุกคนครับผม ก็เราได้ตะกาเขียวแล้วทุกคนก็คือ โอเคเหมือนเพื่อนจะสวยครับเพื่อน สวยนะสวยนะทุกคน สวยสวยสวย สกาเขียวเนี่ยก็ทุกคนก็ถือว่าเป็นสกาที่แบบ สกาเก่าหมดเลยนะทุกคนมาตั้งแต่ สองพันอะไรผมจำไม่ได้ทุกคนแต่ก็ เก่าจริงนะทุกคนครับผม เป็นสกาที่เก่ามาก โอ้ยผมเออทุกคน เป็นสกาที่เก่ามากนะทุกคน โอ้ยเพื่อนจะล่วง เพื่อนจะล่วงไหมอะ มีตัวทุกคนอยู่ข้างบน ล่วง ล่วง สวย ลงไปหนึ่งอ่ะทุกคน สวยล่วงหนึ่ง โอ้ยทุกคนผมล้ม เพื่อนเพื่อนเพื่อนถอยไปชุบหน่อยเพื่อน สวยครับเพื่อน มีตัวอยู่ข้างบนหนึ่งตัวนะทุกคน กระสุนหมดเลยทุกคน ผมจะไปเอาตัวสอบคนนี้นะทุกคนมาทุกคน เหลือยี่สิบคนนะ ประมาณตี้หนึ่งตี้นะครับผม หลายตี้เลยนะทุกคนประมาณ โอ้ยผมผมยิงไม่ได้อะ ยิงไม่ได้ว่ะทุกคน ไปครับผม มีตัวนะทุกคน เมื่อกี้ผมเห็นแล้วนะ โอ้ย ปัญญาก่อนนะทุกคนจะตายครับผม วงโคตรแรง วงโคตรแรงจริง วงแรงโคตร วงแรงโคตรทุกคน วงแรงจัดๆนะครับผม ขอสละเสียสละชุบเพื่อนก่อนนะทุกคน ผมจะตายไหมวะทุกคน เหลืออันเดียว ผมน่าจะทันอยู่นะ ไม่รู้ว่าทันป่ะทุกคน ด้วยนะครับผมทุกคนโอเคก็เป็นไงบ้างทุกคนครับคลิปนี้นะครับก็สุ่มทีมไต่แรงด้วยสกาเขียวแล้วโอเคทุกคนครับถ้าชอบนะครับฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปผมน้ำด้วย NAM GAMER ด้วยนะครับทุกคนครับจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปทุกคนได้ดูด้วยนะผมอยากผมทำคลิปอะไรคอมเมนต์มาได้นะทุกคน นะครับผมอย่าลืมคอมเมนต์กันมานะครับผมใครที่อยากเล่นกับผมนะครับคอมเมนต์แล้วก็ อันนี้เพิ่มเพิ่มผมเพิ่มเพื่อนผมมาได้เลยนะทุกคนครับใครที่อยากเล่นกับผมนะครับเพิ่มเพื่อนมาได้เลยนะครับผม โอเคประมาณนี้นะครับทุกคนก่อนเป็นลาจอนจากกันไปนะครับฝากกดไลค์ติดตามเป็นกำลังใจในการพี่ผม NAM GAMER ด้วยนะครับผมขอคนละไลค์ก็พอนะทุกคนคลิปนี้นะผมโอเค แล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนครับสวัสดีครับผม